โมคคัลลานะเถระปัญหวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งปัญหาของพระเถระ ชื่อว่าโมก โมคคัลลานะอันข้าพเจ้าจะกล่าว พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณเชตวันวิหาร ทรงปรารภปัญหาของพระมหาโมคคัลลานะ จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า สัจจังพระเนเป็นต้น มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งพระโมคคัลลานะได้ไปจาริกในเทวโลก พบเทพธิดาผู้มีศักย์ใหญ่ จึงถามว่าได้สมบัติอันยิ่งใหญ่นี้มาด้วยกรรมอะไร เทพธิดาละอายที่จะตอบเพราะกรรมของตนมีเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อถูกคะยั้นคะยอ จึงตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญดิฉันไม่ได้ทำบุญไม่ได้ฟังธรรม เพียงแต่รักษาความสัตย์อย่างเดียวเท่านั้น พระเถระจึงไปถามเทพธิดาองค์อื่นๆบ้าง เทพธิดาเหล่านั้นก็ไม่สามารถปกปกปิดได้ เทพธิดาองค์หนึ่งกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดิฉันไม่ได้ทำบุญอะไรเลย แต่เมื่อครั้งพระพุทธเจ้ากัสสปะ ดิฉันเป็นทาสีของนายที่ดุร้ายชอบทุบตี ที่ฉันโกรธและปริพาทตัวเองว่า นายของเจ้าจะทำให้เจ้าเป็นผู้ไม่มีตำหนิ หรือจะตัดอวัยวะต่างๆของเจ้า เจ้าอย่าโกรธเลย ดิฉันไม่โกรธเลย เพราะเหตุนี้ดิฉันจึงได้สมบัตินี้ เทพธิดาองค์อื่นๆ ก็เล่าถึงทานเล็กๆน้อยๆที่ตนได้กระทำ เช่นบางองค์ถวายอ้อย หนึ่งลำ แด่ภิกษุบางองค์ถวายลูกพลับลูกหนึ่ง หนึ่งลูกนะ บางองค์ถวายฟักทองหนึ่งลูก บางองค์ถวายลิ้นจี่หนึ่งลูก และบางองค์ก็ถวายมันหนึ่งกำ แด่ภิกษุรูปหนึ่ง เรื่องปัญหาของพระเถระต่อ เทพธิดาต่างๆได้เล่าถึงทานเล็กน้อยที่พวกนางได้ทำเช่น ถวายกิ่งสะเดาแก่ภิกษุ แล้วกล่าวว่าสมบัติที่ได้รับนั้นเป็นเพราะเหตุนี้ พระมหาโมคคัลลานะได้ฟังแล้วจึงกลับจากสวรรค์ไปทูลถามพระศาสดาว่า บุคคลสามารถได้รับทรัพย์สมบัติเพียงแค่พูดความจริง ดับความกิเลส ดับความโกรธ คือหรือถวายผลไม้เล็กน้อยได้หรือไม่ พระศาสดาตรัสตอบว่าดูก่อนโมคคัลลานะ บุคคลควรกล่าวคำสัตย์ไม่ควรโกรธและควรให้ทานแม้เพียงเล็กน้อยเมื่อภิกษุผู้มีศีลขอ บุคคลย่อมไปสู่เทวโลกได้ด้วยเหตุสามประการนี้ อธิบายว่าสัจจังพระเนพึงกล่าวคำสัตย์พึงตั้งมั่นในคำสัตย์ณกุชเยยะไม่พึงโกรธต่อผู้อื่น ยาจิตโตเมื่อภิกษุผู้มีศีลขอทานแม้จะไม่ได้กล่าวคำตรงๆขอตรงๆแต่ก็แต่การยืนอยู่หน้าบ้านก็คือการขอโดยนัยยะ ควรให้ทานแม้เพียงเล็กน้อยเมื่อจบพระธรรมเทศนาชนจำนวนมากบรรลุอริยผลมีโสดาปัตติผลเป็นต้นเรื่องปัญหาของพระมหาโมคคัลลานะจบลงเพียงเท่านี้ต้องการครับ